โอเคครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Cake XI นะก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่จะมาสอนวิธีการเดินเกมนะครับผม ถ้าเราอยากรู้ว่าศัตรูเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนอยู่ที่เมืองอะไรนะฮะอ่าแบบ ต่อวงมันผ่านไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหมมันก็วงวงมันจะเล็กลงเรื่อยๆแล้วศัตรูเนี่ยมันก็จะไม่อยู่ที่เมืองเดิมใช่ไหมเขาก็ต้องแบบไปที่อื่นนะเราก็ต้องอ่าอ่านเกมให้เป็นเดาทางให้ถูกนะครับว่าศัตรูเนี่ยเขาจะไปเมืองอะไรนะครับผมก็ไปดูกันในเกมเลยนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นนะฮะก็อยากจะให้ดูวิธีการตั้งค่าผมก่อนนะครับผมตรงที่ควบคุมนะแล้วก็ปรับแต่งปุ่มนะครับเห็นขอมาหลายคนนะอันนี้ก็คือการตั้งค่าของผมนะครับผม ก็ปุ่มกระโดดแล้วก็ปุ่มนั่งนะครับผมผมผมปรับให้เท่ากันนะครับเพราะว่าความสำคัญปุ่มเอ้าใช่ไหม ก็ความสำคัญของปุ่มกระโดดแล้วก็นั่งของผมนี่มันเท่าๆกันเลยนะฮะแล้วก็สโคปคือสามปุ่มที่อยู่ฝั่งขวาสุดนี่เป็นปุ่มที่สำคัญสำหรับผมเลยนะฮะแล้วก็ปุ่มนอนนี่ผมแยกเอาไปไว้อยู่ ซ้ายมือนะครับถามว่าทำไมไปอยู่ฝั่งนั้นก็คือเวลาเล่นเนี่ยมันนิ้วผมมันจะไปโดนบ่อยนะครับแล้วเวลายิงยืนยิงกระโดดยิงอยู่ดีๆมันก็ไปนอนยิงนะ <laughs> แล้วก็โดนเขายิงนะครับผมก็เลยแบบ ถ้ามันลบปุ่มนี้ได้ลบไปนานแล้ว <laughs> เราเล่นเราเล่นมันก็ปุ่มนอนก็สำคัญอยู่นะครับเวลาที่เราจะปั๊มยาหรือว่าใช้เนิน ใช้เนินเป็นกำบังนะครับเพราะว่าเราไม่มีไอวอลอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องนอนเอาใช่ไหมครับก็สำคัญอยู่นะ แล้วก็ปุ่มยิงฝั่งซ้ายนะครับผมเปิดไว้ตลอดนะครับปรับเป็นที่เจ็ดสิบนะเพราะว่าเอ้า ปรับเป็นที่เจ็ดสิบนะครับเพราะว่ามันจะเล็กเกินไปแล้วมันจะกดไม่โดนนะครับผม ส่วนพวกท่าอะไรต่างๆก็เอาไว้ข้างบนนะครับอะไรที่มันไม่สำคัญก็เอาให้ออกห่างจากแบบสายตาไปก่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับกระเป๋าผมเอาไว้ด้านล่างนะเพราะว่าปุ่มยิงซ้ายผมมันต้องการพื้นที่ในการยิงนะครับ แล้วก็ไอ้ข้างๆมันก็ต้องโล่งด้วยนะครับถ้าสมมติเรายิงอยู่ดีๆไปกดกดโดนปุ่มกระเป๋าแบบเนี้ยเออมันก็จะซวยนะครับผม <laughs> เพราะพุ่มหญ้านี่ผมยังคิดอยู่นะว่าจะเอาไว้ไหนแต่ว่าไม่ค่อยเล่นลิงครับก็เลยเอาไว้ตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นปรับแต่งปุ่มของผมนะครับไปเราไปดูวิธีการ เดินเกมกันดีกว่าเดินยังไงถึงจะเจอคนนะครับสำหรับสายบูที่แบบอยากบวกตลอดนะครับผมไป โอเคได้มาเป็นด่านแดนชำระบาปนะครับอันดับแรกนะครับที่เราควรจะสังเกตเลยก็คือเส้นทางของเครื่องบินนะครับว่ามันบินผ่านอ่า ตรงไหนนะครับตรงกลางมันของคือตรงไหนบินไปตรงไหนนะครับผมแล้วก็อันดับที่สองนะครับสังเกตว่าคนบนเครื่องเขาลงตรงเมืองอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ดูว่าบนเครื่องเหลือกี่คนนะฮะก็ตอนนี้มีคนลงไปที่อ่าเซนทรัลเยอะเลยนะฮะแล้วก็บาซิเลียนะครับผม เหลืออีกยี่สิบห้าคนเดี๋ยวผมขอลงไปที่บาซิเลียเลยแล้วก็แล้วกันนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าอ่าคนที่กระโดด อ่าก่อนหน้านี้นะครับผมจะรู้ว่าเขาอยู่ที่เมืองอะไรบ้างนะครับผมแล้วเราก็ฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็รอดูวงนะว่าวงจะบีบไปทางไหนนะครับผม ถ้าสมมติว่าวงบีบมาฝั่งนี้นะฮะ ถ้าวงบีบมาฝั่งนี้คนที่อยู่เซ็นทรัลนะครับผมเขาก็จะ มานี่นะครับเขาจะวิ่งมาฝั่งเมืองบราซิเลียเรานะฮะแล้วก็ดักได้เลยหรือว่าเราจะวิ่งไปหาเขาก็ได้นะครับผม ได้มาเป็น เอส เค เอส นะฮะ ก็เห็นน้องๆหลายคนมาคอมเมนต์บอกผมนะครับว่าปืนที่มันนั่ง scope ยืนยิงได้ก็มีนะครับ นั่นก็คืออะไรนะ เอ็ม สิบสี่ เอส เค เอส แล้วก็ เอส วี ดี นะฮะ ก็ยังไม่ทดลองเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นปืนที่ อ่า เป็นพวก อ่า snipe นะฮะ ยิง ยิงช้าๆหน่อย แต่ว่าโดนหัวก็หัวแตกนะฮะ แต่เป็นปืนที่ไม่ค่อยอยากเล่นนะครับ ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับผม ปืนพวกนี้มัน มันเป็นปืน อ่า ประมาณหน่วย support อะไรประมาณนี้นะครับ เอาไว้ยิงให้เขาเลือดลดนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนสังหารนะฮะ โอเค รู้สึกว่าจะมีคนอยู่บนฝั่งบาซิเลียฝั่งข้างบนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหาเขาเลยนะครับ มันเงียบจัง รู้สึกว่าจะไม่มีคนลงนะฮะ เอานั่นไง บนบ้านสองชั้นนะครับผม ยิงกันแล้ว อู้ เอา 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 โดนแล้วฮะ โดนแล้วครับ ก็ว่าอยู่ทำไมไม่เห็นคน โอ้โห ยิงไม่โดนเลยครับ อ้าว โดนแล้วสามสิบเก้า เฮ้ย ทำไมมันวาร์ปวะ เอ้า อะไรเนี่ย เสียชีวิตซะงั้น <laughs> ผมว่าเน็ตเขาไม่น่าจะมีปัญหานะครับเนี่ย โอ้โห ว่าจะเป็นลอยตัวด้านล่าง เปิดจุดแล้วซะงั้น อ่า เห็นแล้ว อยู่ต้นไม้นี่เอง หลบเก่งจังเลยนี่ โอ้โห เกือบแตกเลยนะครับผม หมดตี้นะฮะ ทำไมเขาตายกัน เขาน่าจะบวกกันตรงนี้นะฮะ วงต่อไปก็คือ เซนทรัลเขาจะวิ่งมา เขาจะน่าจะมาสนามกอล์ฟนะครับ หรือไม่เขาจะ เขาจะไปลงเรื่อย คือมันมาได้สามทางแค่นี้นะฮะ คนที่ลงเซนทรัลนะครับ ซึ่งแปลว่าถ้าเขาจะเข้าวง เขาจะเข้ามาฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับผม ประมาณนี้ เซนทรัลในรัศมีเซนทรัลนะครับ ซึ่งเราก็สามารถดักได้นะครับ ส่วนคนที่ลงแถวนี้นะครับ เขาก็ต้องวิ่งมาวงพวกนี้นะฮะ นะ ลงพวกลานสกีอ่ะ เขาจะลงมาวงนี้นะครับ ส่วนมากแล้วคน เอ่อ เดาใจคนเล่นนี่ เขาจะ เขาจะมาจากเมือง เมืองที่ของเยอะๆ แล้วเขาก็จะมาอยู่เมืองที่ของเยอะๆอีกอันต่อไปนะครับผม ประมาณนี้ คนที่อยู่สนามกอล์ฟ อ่า เนี่ย ไอ้อะไรวิลล่าเนี่ยครับ เขาก็จะลงมาฝั่งนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูวง ถ้าสมมุติตรงไหนโล่งเยอะนะครับ นี่ อ่าน อ่านเกมพื้นที่กว้างๆไว้ก่อนนะครับ ยังไงเขาก็ต้องวิ่งเข้ามาอยู่แล้วนะ ขึ้นอยู่กับ อ่า ว่าเขาจะวิ่งมาตอนไหนนะครับ อันนี้แล้วแต่เขานะ แต่ว่าผมบอกแค่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะวิ่งมาแถวๆนั้นก็คือมีประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นอกจากเขาจะตายก่อนนะฮะ รู้สึกว่าโดนมานะครับ อืม เป็นตี้เลย ดาวไป เอ้า เอ้า ทำไมเขาวิ่งวาร์ปจัง คือเน็ตผมไม่ดีเหรอ หรือว่าเน็ตเขาไม่ดี นั่นนั่น เอา <laughs> ใจเย็นพวก โอเคนะครับ ดาวไป คือเน็ตผมไม่ดีหรือว่าเน็ตเขาไม่ดีเนี่ย ผมเริ่มจะสงสัยแล้วนะ ปั๊มยาก่อนนะครับ เห็นไหมเขาเขามาจากฝั่งนู้นแล้วเขาก็โหนมานะครับ ยังไงก็เจอนะครับ เดินเกมแบบนี้ อ่านเกมวงไว้นะครับ เขาโหนมาฝั่งนี้นะ แปลว่าเขาจะอยู่รอบๆนี้นะครับ เขาจะยังไม่ไปไหน นั่นไงฮะ เจอละ เอ้า ทำไมเจอแต่คนวับๆจังเลย เอาแตกซะงั้น น่าจะตี้เดียวกันกับคนเมื่อกี้นะฮะ แต่ว่าเขายิง เขาน่าจะยิงคนที่มาจากฝั่งโน้นนะครับ อยู่ไหนเอ่ย อุ้ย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  อื้อหือ อุ้ยเยอะมากเลยนะครับ ถอยแล้ว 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 โอ้โห หลายตี้มากเลยนะครับ คือไม่ได้มี ไม่ได้มีตี้เดียวนะ มีสองตี้ ผมก็ไม่ไหวนะแบบนี้ มันมีคนที่โหนมาเมื่อกี้ด้วยนะครับ อยู่ข้างบนนะ อื้อหือ แตกแตกแตก เดี๋ยวถอยก่อนนะครับ เยอะเกินไป ขอปั๊มยาก่อน เฮ้ย เอาโอเค วงอยู่กับเรา แต่ตอนนี้เขาน่าจะเหลือเป็นตี้เลยนะฮะ
お前はもう死んでいる。何？
ฟังเสียงนะครับ สิ่งสำคัญคือการฟังเสียง อื้อหือ ยิงลมคมกริบ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันจะตรงสูตรที่ผมเคยสอนตาม อ่า รอบเมื่อกี้หรือเปล่านะครับผม โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราดูเส้นนะ แล้วก็เราดูว่าคนโดดตรงไหนบ้าง คนโดดตรงไหนวะ ไปที่ตั้งแคมป์นะครับ แล้วก็ลงบาซิเลียฝั่งล่างนะครับ เดี๋ยวเราลงบาซิเลียฝั่งบนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเขาไปฝั่งไหน เขาไปฝั่งบนนะครับ เดี๋ยวเราตามเขาไปเลยนะ เครื่องบินบิน อ่า ไปที่ทางแยกนะครับ แสดงว่าคนจะอยู่ อ่า ทุ่งหญ้า โรงหินอ่อน ทางแยก แล้วก็โมเฮาส์นะ ประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าจะสองตี้หรือเปล่า ตี้กว่า ฝั่งนู้นก็มีสองตี้นะครับผม แล้วเราจะมาหาเขาทำไมเนี่ย เหมือนขาดความอบอุ่น <laughs> โอเคนะ ได้มาเป็นกระเป๋านะครับ เฮ้ย เสียงเหมือนมีคนมาเลยครับ ฮันแน่ ไปไหนแล้ว เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็นพวก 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 โอ้โห ต่อยกันเก่งจังเลย คนแถวนี้ เฮ้ย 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 โอ้โห เกือบแห้ง เกือบแห้ง นั่นแน่ ไม่ได้กินหรอก เฮ้ย เขาลาดผมหรือเปล่านะ เฮ้ย ชิบหาย เขาลาดหรือเปล่าวะ นี่ ลาดคืน ลาดคืน แตกไปเด็อุ้ย อุ้ย ไม่แตกว่ะ วิ่งไปฝั่งนี้นะฮะ โดดออกมาแล้วนะ แน่แน่ ได้ยิน ได้ยิน โอเค แตกไป ขอปั๊มยาก่อนนะครับ กระสุนหมดแล้ว <laughs> โห เดือดจัดเลย รู้สึกว่าฝั่งนู้นก็มีคนยิงมานะฮะ คนวิ่งมา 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 เรียบร้อย อุ้ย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  อุ้ย ตรงนี้ก็มี อ้าว ดาวซะงั้น อุ้ยอุ้ย เพื่อนเขาเนี่ย โอ้ย เกือบแห้ง เกือบแห้ง ชุบกันทำไม ชุบกันทำไม เรียบร้อย แตกหมด สวยพี่สวย สวยค่ะ ตรงนั้นบวกกันอีกแล้ว อุ้ยอุ้ย ชิบหายผิดปืน เฮ้ย เจอท็อปหนึ่งครับผม ขอลาดนะ ขอลาดนะ ท็อปหนึ่ง ขอลาดนะ <laughs> โอ้ กว่าจะแตก กระสุนก็จะหมด ชิบหายละ เจอคนที่เป็น อ่า ที่หนึ่งของห้องนะครับ เสื้อสีชมพู เสื้อแจ๊สสีชมพู นั่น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 ยิงแล้ว ยิงแล้ว เขายิงใครเอ่ย เรียบร้อยดาวไปครับ เอาเข้าหัวยาลัดยาลัดอีเหี้ยลูกหมด เจ็บสอง รู้สึกว่ามีคนยิงอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ไป ได้ลูกปืนแล้วฮะ อ้าว เจอแล้วครับหนึ่งคน ฝั่งนู้น ยิงไป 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 แตก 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 ไม่แตก บอกเลยว่าพี่เขาแข็งมาก อะไรพี่อะไรพี่ ยังยังจะมี ยังจะมีอารมณ์มาฟาร์มโดนไล่ยิงขนาดนี้ มาแล้วครับผม จะโดนจะมาแล้ว จะเอ๋ มีคนขับรถมา กี่ตัววะนั่นน่ะ เอ็ม เจ็ดเก้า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  แห้งไปดีครับ เรียบร้อย อีกตัวเดียวขับรถไปไหนเราก็ไม่รู้ เฮ้อเมื่อกี้เกือบตั้งไอวอลไม่ทันนะ สเต็ป pro player ล้วนๆเลย โอ้สามตัวเลยนะครับเมื่อกี้ บอกแล้วอย่าให้ผมแตะ เอ็ม พี สี่สิบ ผมอยากเล่นลูกซอง สุดท้ายก็ต้องเล่นนะ ไอวอลเยอะมากตัวนี้อุ๊ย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  หลายตัวนะฮะ ปั๊มของเฉยเลย เอ้ย ฟาร์มของเฉยเลย หลบก่อนนะครับผม อ้าว ไปไหนแล้ว หนึ่งคนสองคนนะฮะ อุ้ย ยิงคมแล้วนั่นน่ะ เอ้า ตายได้ไงเนี่ย โอ้โห ประมาทไปหน่อยนะครับผม โอ้โห เสียดายมากเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ดูวงเอา ถ้าคุณผู้ชมคนไหนเข้าใจก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมว่าคลิปนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับผมอธิบายเป็นยังไงบ้าง ถ้าไม่โอเค ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนใหม่นะครับผม แต่ว่าถ้าเข้าใจก็บอกกันด้วยนะครับผม เป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้อง <laughs> ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หมาเห่าหมาเห่าฮู้ฮู้
The fight, never letting go. Gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.